ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีใช้งานนาฬิกา G-SHOCK นะครับ รุ่น G เก้าพันสามร้อย นะครับ ตัวนี้ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยก็ นานแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยรีวิว แล้วก็ยังไม่เคยสอนวิธีใช้งานนะครับ ผมก็จะ มาสอนวิธีใช้งานเลยนะครับ ก็ตัวนี้มี option อะไรบ้างนะครับ ก็ มีวัดเทอร์โมมิเตอร์นะครับ แล้วก็มีเข็มทิศนะครับ แล้วก็มีดู กราฟของพระจันทร์นะครับ ว่าเต็มดวงหรือเปล่านะครับ อ่ะ แล้วก็ มีเวลาต่างประเทศนะครับ แล้วก็ จับเวลาเดินหน้าจับเวลาถอยหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ตั้งเวลาก่อนละกันเนาะ อ่ะ ต้องบอกก่อนว่านาฬิกาตัวนี้เนี่ย ไม่มี เมืองของ กรุงเทพนะครับ ก็ต้องตั้งเมืองใกล้เคียงก็คือสิงคโปร์ละกันเนาะ ก็อันนี้เราอยู่หน้าโหมด Home Screen นะครับ ลองลองกดตรงนี้โหมดนะครับ อันนี้ Adjust อันนี้ไฟนะครับ เดี๋ยวลองกดให้ดู ไฟ นี่ไฟสว่างมากนะครับ ปุ่มนี้ Search นะครับ ก็ง่ายๆครับ กด Adjust ค้างครับ ปึ๊บ พอมันขึ้นเซตแล้วเนี่ย เรากดปุ่มนี้ก็ได้ ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเคลื่อนเห็นไหมครับ ข้างบนนี้มันจะเคลื่อนตัวหนังสือ อันนี้คือ อ้อ ตัวนี้มี มีกรุงเทพ โทษทีนะครับ ตัวนี้มีกรุงเทพ เมื่อกี้ลองลองเล่นแล้ว ไม่เห็น โทษที ตัวนี้มีกรุงเทพนะครับ มีแบงคอกนะครับ ก็เลื่อนโหมดไปที่แบงคอกนะครับ กดสองปุ่มนี้จะขึ้นจะลงก็ได้นะครับ กด โหมดอีกทีหนึ่งนะครับ ดี เอส ที เนี่ยเราเอา off อยู่แล้วนะครับ ถ้าอยู่ในประเทศไทย ถ้าอยู่ต่างประเทศก็ต้องเปิด on นะครับ กดโหมดอีกทีหนึ่ง ก็จะตั้งที่ ยี่สิบสี่ น หรือว่า สิบสอง น นะครับ ก็กดปุ่มนี้นะครับ search ยี่สิบสี่ น สิบสอง น สิบสอง น ก็คือจะมี เก้า แล้วก็มีเลข ตัว P ก็แปลว่า เก้า พี เอ็ม หรือว่า สามทุ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดกด search ไปอีกจะเป็น ยี่สิบสี่ เอช ก็คือ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา นะครับ ก็ผมถนัด ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ เอช กดโหมดอีกทีนะครับ ก็วินาทีผมไม่ค่อยปรับนะครับ ถ้าใครอยากปรับก็ปรับได้ กดโหมดอีกทีนะครับ จะเป็นหลักชั่วโมงนะครับ เราจะปรับก็ สี่ทุ่มสามสิบสอง นะครับ ก็กดปุ่ม search มันจะขึ้นไป อ่า ยี่สิบสอง แล้ว กดโหมดอีกทีนะครับ ตอนนี้ สามสิบสาม ก็จะเอา สามสิบสอง เนาะ ก็กดปุ่ม ไลท์ ปุ่มบนนี้นะครับ มันจะหดลง กดปุ่มโหมดอีกทีนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ถูกแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ตรงก็สองปุ่มนี้ได้นะครับ กดโหมดอีกทีนะครับ เดือนเก้า อ่า ตรงแล้วนะครับ วันที่ สิบแปด ตรงนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ตรงก็ปรับสองปุ่มนี้นะครับ กดโหมดอีกทีนะครับ วันที่ตรงนะครับ สิบแปด อ่า กดโหมดอีกทีหนึ่ง เวลาตัวคีย์และเป็นตัวโน้ตเนี่ย เวลาเรากดโหมดเนี่ย เราจะให้มีเสียงหรือเปล่านะครับ ผมเอาแบบมีเสียงนะครับ ถ้าใครไม่ต้องการก็กดปุ่ม ปุ่ม search นี่มันก็จะขึ้นคำว่า mute มันก็จะไม่มีเสียงนะครับ กดโหมดอีกทีหนึ่ง แอล ที สาม เนี่ยหมายถึงว่า ปุ่มไฟเนี่ยเรากดเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะให้มันตั้งกี่วินะครับ มีหนึ่งวิกับสามวินะครับ ผมเอาสามวิ นะครับ กดโหมดอีกทีหนึ่ง ก็เป็น power saving นะครับ หมายถึงว่า เวลาเรานอนเนี่ย หรือว่ามันไม่มีไฟเนี่ย ไม่มีไฟ ที่จะ ไม่มีไฟที่มาโดนกระทบหน้าจอเนี่ย มันนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ในโหมด sleep ไปเลย ดับไปเลย เพราะว่ามันจะได้ประหยัด ถ่านนะครับ ผมก็เอา on ไว้นะครับ ถ้าใครไม่ต้องการก็กดปุ่มนี้ อ่า กดโหมดอีกทีหนึ่ง temp ก็คือ อ่า อุณหภูมินะครับ มีหน่วยสองหน่วยก็คือฟาเรนไฮต์กับองศาเซลเซียส แต่ว่าเราก็ ถนัดองศาเซลเซียสกันนะครับ กดโหมดอีกที โอเค ก็จบแล้วก็กดปุ่มข้างบนนี้ แปลว่าโอเค ก็สี่ทุ่มครึ่งเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ส่วน ตัวเลขสองทุ่มสามสิบสี่เนี่ยก็คือเวลาต่างประเทศที่ หน้าต่อไปเนี่ย เราตั้งไว้อยู่ที่ประเทศอะไรมันก็จะขึ้นโชว์ไว้นะครับ กดโหมดไปนะครับ อันนี้ จะเป็น โหมดของ อ่า เขาเรียก อ่า เป็นกราฟดูพระจันทร์เต็มดวงนะครับ ก็คือสัญลักษณ์มันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ เนี่ย กด กดปุ่มนี้ไปนะครับ วันที่สิบเก้าเนี่ย พระจันทร์ก็จะไม่เต็มดวงนะครับ จะมาเสี้ยวหนึ่งเห็นไหมครับ ปึ๊บ กดไปอีก ยี่สิบ มันก็จะค่อยๆขึ้นมาเห็นไหมครับ ปึ๊บ เนี่ย ค่อยๆขึ้นมา ส่วนตัวเลขตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเลขที่ เอ่อ พระจันทร์จะเต็มดวงเมื่อไหร่นะครับ คือถ้าเกิดกดไปเรื่อยๆเนี่ย พระจันทร์เต็มดวง เมื่อเต็มดวงเนี่ย ตัวเลขตัวนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แค่นั้นเอง วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเก้า พระจันทร์ก็จะมาสักครึ่งซีกได้แหละ แค่นั้นเองนะครับ กดโหมดนะครับ ก็เป็นเวลาต่างประเทศนะครับ ที่ อันนี้ก็คือที่เมืองกาลาจี นะครับ เค เอช ไอ ก็คือ สองทุ่มสามสิบห้า ตัวเลขนี้เนี่ยก็คือตัวเลขตอนที่อยู่หน้า Home Screen นะครับ ที่ขึ้น สองทุ่มกว่า ก็คือถ้าเกิดเราตั้งโหมดนี้เนี่ย เอ่อ ให้เป็นเมืองอะไรเนี่ย นะครับ มันก็จะไปขึ้นอยู่ที่ข้างหน้า Home Screen ที่เป็นเวลาบอกทั้งเวลาในประเทศไทยแล้วก็เวลาต่างประเทศด้วยนะครับ กดโหมดอีกทีนึง ก็เป็น stopwatch นะครับ ก็จับเวลา เดินหน้านะครับ แล้วก็แถวนี้ก็คือ บอกเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ของ อ่า เวลาประเทศไทยนะครับ ก็ start stop reset start stop reset แค่นั้น start อ่ะ stop reset จบแหละนะครับ กดโหมดอีกทีนะครับ อันนี้ก็เป็น timer นะครับ ก็แล้วแต่จะตั้งนะครับ จะ หนึ่ง นาทีหรือ ห้า นาทีก็ได้นะครับ อ่ะลองกด อ่ะเดี๋ยวผมจะตั้งให้ ห้า นาทีแล้วกันนะครับ ก็กด search ค้าง ก็กด adjust ค้างนะครับ โทษที หลักแรกเนี่ยคือเป็นหลักชั่วโมงนะครับ กดโหมดไป หลักที่สองนี่จะเป็นหลักนาทีนะครับ ก็กดปุ่มนี้นะครับ กด search สาม สี่ ห้า อ่ะ โอเค ห้า นาทีนะครับ เสร็จแล้วเรากดปุ่มนี้นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ก็กดปุ่มนี้นะครับ ทดสอบ start เห็นไหมครับ มันก็จะนับเวลาถอยหลัง stop แล้วก็ reset กดโหมดนะครับ ตรงนี้ก็คือตั้งเวลานะครับ ก็สามารถตั้งได้ ตั้งเวลาปลุกนะครับ ตั้งได้ปลุกได้ถึง สี่ ครั้งนะครับ อ่าลองตั้งเวลาดูนะครับ ที่ หกโมงเช้าแล้วกัน กด adjust ค้าง อ่า เสร็จแล้วเรากดปุ่มนี้นะครับ search ห้า หก อ่า เรียบร้อย พอเรียบร้อยเสร็จเรากดปุ่มนี้นะครับ โอเค อ่า แค่นั้นเอง เนี่ย มันก็จะมาปลุกเราที่ หกโมงเช้านะครับ กดโหมดอีกทีหนึ่งก็จะกลับมาที่ โหมด Home Screen นะครับ ส่วนเข็มทิศ โหมดเข็มทิศเนี่ยกดปุ่มนี้นะครับ ตรงกลางระหว่าง Search กับ Light นะครับ กดปุ่มนี้เลย นี่ อันนี้ก็จะบอกเข็มทิศนะครับ เห็นไหมครับ ทุกครั้งที่เราหมุนไปเนี่ย เราอยู่ทิศไหนอะไรยังไงเนี่ย ก็ เอ็น เอ็น ดับเบิลยู ก็ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ที่ สามร้อยสามสิบ นะครับ ถ้าเราหมุนเนี่ยตัวเลขนี้มันก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ อ๋อ ช็อตเลย เอาใหม่ อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียสนะครับ เนี่ยมันหมุนไปเรื่อยๆ มันก็ ทิศมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม แค่นี้เองสำหรับนาฬิกา G-SHOCK นะครับ ตัว G เก้าพันสามร้อย นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณมากครับ